ค่ะ ลูกค้าค่ะขออนุญาตว่าย่อค่ะ กลับมาคุยกับเจ๊ติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ จาก TZ Event ค่ะ ลูกค้าค่ะ 79,000ค่ะ พี่น้องสเปคนี่3x4ทรงจัว เบิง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 ตัวละเอาบ่เนี่ย เอาบ่เนี่ย 79,000ค่ะ 79,000หลังคา PU นะคะ ด้านในพื้นลามิเนตค่ะ สเปคนี้เลยกระจกด้านหน้านะคะ ประตูกระจกด้านหน้าข้างๆมีหน้าต่าง2บานค่ะ สเปคนี้เลยงามแท้เด้ไม่ร้อนแน่นอนเจ๊ confirm เอาบอเอาบอสนบอเอามาดูหลังนี้มีเจ้าของแล้วค่ะ มากระจกแล้วค่ะ กระจกมาแล้ว สัดส่วน3x4 เมตร ทรงจั่วนะคะภายในได้งามๆอย่างนี้เลย ไม่ร้อน มีทุกอย่างให้เสร็จสรรพพร้อมเข้าอยู่พร้อมระบบไฟ จุกๆ แน่น ๆ นะคะ โครงสร้างกาวไนท์ทั้งหลัง ขนาดไซส์อยู่ที่3x4 เมตร 79,000ค่ะ 79,000ตัวโปรโมชั่นสั่งผลิตกับเราได้ค่ะตัวโปรโมชั่นมีหมดส่วนกันความร้อนนอกหลังลูกค้าขา งามปะนีโปรสุดจุกสุดคุ้ม มาค่ะ มาดูชิ้นงานจริงกันได้เลย 0619535645 TZ Event ค่ะ รับผลิตบ้านน็อคดาวน์ ไป